สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มายังอยู่ในเรื่องของเด็กดีมีมารยาทนะคะ เป็นเรื่องของการรับส่งของนะคะ การรับแล้วก็การส่งของนะคะ อ้าวเล่มสีชมพูนะคะเด็กๆ เรามาดูรูปภาพนะคะ อ่า มาดูรูปภาพนะคะ เรื่องการรับแล้วก็ส่งของนะคะ อันนี้เขาให้เด็กๆระบายสีในภาพวงกลมนะคะเด็กๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่มีอยู่สี่รูปภาพใช่ไหมคะ อ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีรูปภาพเสร็จแล้วเด็กๆก็โยงสิ่งที่ เอ่อเด็กๆรับส่งของอย่างมีมารยาทนะคะ ภาพไหนเอ่ยสมมติเด็กๆระบายภาพนี้ใช่ไหมคะ ภาพแรกที่วงกลมสีชมพูใช่ไหมคะ เด็กระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆดูสิคะว่า เราเราจะรับของจากผู้ใหญ่เนี่ยแบบนี้ผู้ใหญ่นั่งเราก็ต้องทำไมคะเด็กๆ เราก็ต้องนั่ง เด็กๆก็ระบายสีเสร็จแล้วเด็กก็โยงมาเลยค่ะนี่มารยาทที่ควรทำ ผู้ใหญ่นั่งจะรับของจากผู้ใหญ่เด็กๆก็ต้องนั่งลงนะคะ นี่เยี่ยมมากเลยระบายโยง ระบายสีเสร็จแล้วก็โยงเลยนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้นะคะ ถ้าผู้ใหญ่นั่ง บนเก้าอี้เด็กๆยืนได้ไหม ไม่ได้นะคะ เด็กๆไม่ควรทำเด็กๆก็ต้องนั่งลงค่ะนี่นี่ส่งของให้ผู้ใหญ่ ภาพนี้ควรปฏิบัตินะคะ เป็นภาพที่มีมารยาทดังนั้นเด็กๆก็โยงค่ะ ระบายสีเสร็จก่อนหรือเด็กๆจะโยงก่อนแล้วค่อยระบายสีก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ วงกลมสีส้มใช่ไหมคะอ้าวเรามาดู มีผู้ใหญ่ส่งของให้เด็กๆเอ่อเด็กๆก็ยืน ผู้ใหญ่ก็ยืน แต่การยืนแบบนี้แล้วรับของด้วยมือเดียวอย่างนี้ไม่สมควรทำนะคะ เด็กๆภาพนี้ไม่สมควร ดังนั้นภาพนี้เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็ไม่ต้องโยงนะคะ เด็กๆอันนี้เราก็หยุดเอาไว้นะ ต่อไปเป็นไพ่สีม่วงค่ะเด็กๆ เวลาเราส่งของให้ผู้ใหญ่ เราต้องทำอย่างไร ส่งสองมือนะคะ เด็กๆไม่ส่งของให้มือเดียวนะคะ ภาพนี้เด็กๆระบายสีเสร็จ เด็กๆก็โยงไป มีมารยาทในการส่งของให้ผู้ใหญ่นะคะ นี่ สรุปว่าเราโยงกี่เส้นคะเด็กๆ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เสร็จจากนี้แล้วเด็กๆก็เปิดไปอีกหนึ่งแผ่นนะคะ อ่าเป็นการรับส่งของเหมือนกัน อันนี้เป็นรูปภาพนะคะ เขากำหนดไว้หนึ่ง สอง สาม ให้เด็กๆขีดทับค่ะ เด็กๆขีดทับภาพที่เป็นส่วนประกอบ ตามที่กำหนดให้เด็กๆดูนะคะ น้องก้องกับน้องโบ ถือเกสรดอกไม้สี ม่วงใช่ไหมคะ มีอยู่สามเส้นใช่ไหมคะ สามช่อ ขอโทษค่ะ สามช่อ เด็กๆก็ไปสังเกตสิคะ เกสรดอกไม้นี้เป็น เป็นอันนี้อันที่หนึ่งใช่ไหม อันที่สองใช่ไหม อันไหนเอ่ย หนึ่งหรือสองคะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเกสรสีม่วงก็ต้องมาใส่ดอกไม้สีม่วง เอ่อ กระถางดอกไม้สีแดงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดทับดอกไม้สีแดง เกสรสีม่วงนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูภาพด้านล่าง อ้าว สังเกตนะคะ มีล้อรถ จะไปใส่ล้อรถคันไหนดีเอ่ย ลองคิดเองนะ ทำเองนะคะ ต่อไป มีโบอยู่ค่ะเด็กๆ จะเอาโบไปติดของขวัญอันไหนดีเอ่ย ให้มันสัมพันธ์กันนะ ลองทำนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะเด็กๆ ครูตาก็จะมีใบงานอยู่หลาย หลายชุดอยู่นะ มาดูนะคะ นี่ใบงานในนี้เขาบอกว่า ให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพการส่งของจากผู้ใหญ่เห็นไหมคะ เวลาเขาจะส่งของให้เขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า แล้วก็นับจำนวนสิ่งของให้มันตรงกับ จำนวนนะคะ อ่า มีส้ม อ่า สมมติมีส้ม นับส้มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เขากำหนดแผ่นป้ายไว้ ส้มใช่ไหมคะ ส้มมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้า เด็กๆก็ขีดขีดทับเลข ห้า อันนี้นะคะเด็กๆเป็นการฝึกนับจำนวนให้มันตรงกับรูปภาพนะคะ ลองฝึกดูนะ มียางลบ มีไข่ไก่ แล้วก็มีดินสอนะคะ ลองทำกับคุณแม่ดูนะ ลองทำทำกับผู้ปกครองนะ ต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับใบงานในนี้เด็กๆจะทำวันเสาร์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วันวันเสาร์คุณครูอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หย่อนคลิปให้เด็กๆนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูก็เลยฝากใบงานรวบของสัปดาห์เด็กดีมีมารยาทให้เด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆสะดวกทำวันศุกร์ก็ได้ หรือจะทำวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ เด็กๆเอามาดูนะคะ เขาให้เขียนจำนวนนับหนึ่ง หนึ่งถึงห้านะคะ เด็กๆ เด็กก็มีนับด้วยนะคะ เด็กๆฝึกนับด้วย นับหนึ่งแล้วก็เขียนเลขหนึ่ง หนึ่ง สองก็เขียนเลขสอง แล้วเด็กก็ฝึกนับภาพต่อไปนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขที่อยู่ด้านข้างนะคะ เราก็จะมีใบงานอันนี้อีกนะคะ เด็กเขียนตามรอยนะคะ ก็เป็นเรื่องของเอ่อเส้นลากเส้นวงกลมนะคะ แล้วก็มีเขียนพยัญชนะ ฮอนกฮูกกับรอเรือนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ เป็นฝึกลีลามือด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วก็อีกต่อไปก็จะมีภาษาอังกฤษทบทวนนะคะ เด็กๆ ตัว A เหมือนเดิมค่ะเด็กๆนะ อ่าครูตาก็ฝึกใบงานฝากฝึกการเขียนลากเส้น เส้นประนะคะ ที่เป็นวงกลมกับตัว A ให้เด็กๆอีกด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆสะดวกทำวันไหนเด็กๆก็ค่อยทำก็ได้นะคะ ถ้าดูว่ามันเยอะเกินไป เด็กๆก็ทำทีละหน้าก็ได้นะคะ เลือกทำที่เด็กๆทำได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เราพบกันใหม่นะ สวัสดีจ้า